ในเขตฝั่งธนบุรีแห่งนี้นะครับมีวัดอยู่วัดหนึ่งครับที่หลายคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใครก็ตามที่เข้ามาวัดแห่งนี้เหมือนได้มาเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอีกครั้ง จะบอกว่าบรรยากาศภายในใต้อุโบสถนะครับคึกคักมากนะฮะก็จะมีการมาประกอบพิธีกรรมนะครับมาทำบุญนะครับแล้วก็มาขอพรนะความสิริมงคลเนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้อุโบสถเนาะนอกจากที่เรามาล้างเคราะห์ล้างกรรมล้างความอะไรก็ตามนะที่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับนะด้วยการที่ทำพิธีกรรมเฉพาะนะครับแล้วก็เดินสามรอบแล้วก็สวดไปตั้งจิตตั้งมั่นนะทำสมาธิไปสวดจบแล้วก็มาติดแผ่นทองที่ลูกนิมิตนะครับนะแล้วก็มาที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มากราบสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับทุกคน ถ้ำเบี้ยแก้นาคราช ขออนุญาตนะครับทุกคน พาเข้าชมถ้ำเบี้ยแก้ จุดแรกนะครับนี่คือพ่อปู่ฤาษีผู้ชงนาคราชนะครับจะอยู่ที่หน้าทางเข้านะฮะแล้วก็เนี่ย จะมีอักขระยันต์ด้วยนะทุกคนตามผนังถ้ำ นี่คือถ้ำจำลองนะครับแต่ว่าสิ่งที่ถูกนำมานะครับติดกับกำแพงถ้ำเนี่ย ไม่ใช่จำลองนะฮะของแท้นะครับวัตถุมงคลทุกคน มีเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้นี่ว่ากันว่าเป็นเครื่องรางนะครับที่ป้องกันคุณไสยมนต์ดำหรือว่าเป็นการป้องกันในสิ่งที่สิ่งที่ไม่ดีนะครับนะจาก ทิศทางต่างๆจากบุคคลอื่นหรือไม่ก็จากสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันไม่ดีนะครับเบี้ยแก้ก็จะสามารถที่จะคุ้มกันได้ทุกคน เป็นวัดที่เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทวดาพญานาคคอยปกปักรักษาและในทุกๆพื้นที่ล้วนเต็มไปด้วยความศรัทธาและเรื่องลี้ลับสุดจะบรรยาย แล้ววันนี้ก็ได้พาทุกคนนะครับมากันที่วัดนาคปรกวัดแห่งการถอดถอนคำสาปและการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตครับ และการเดินทางของเราในวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนครับไปวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นนับตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายเป็นวัดเก่าของชุมชนริมน้ำคลองภาษีเจริญที่ผ่านทั้งสงครามผ่านทั้งเวลามานานนับหลายร้อยปีครับ สำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่สามสิบเจ็ด อ๋อนะครับตัวนี้มีปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานนะครับ รับสมัครปฏิบัติธรรมกรรมฐานทาง inbox เพจเท่านั้นนะฮะส่งความผ่าน Facebook เพจนะฮะสำนักปฏิบัติธรรมวัดนาคปรก แจ้งรายละเอียดการสมัครแล้วแล้วรอการพิจารณาตอบรับนะฮะหากผ่านการพิจารณาแล้วนะครับจะได้รับการเชิญเข้าไลน์กลุ่ม อ๋อนะครับอันนี้คือเป็นเหมือนว่าสถานที่ตรงนี้นะฮะวัดนาคปรกเนี่ยเขามีนะครับสอนปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนาะก็นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับนะทาง Facebook Page เท่านั้นนะครับโดยมีหัวชื่อว่าโดยใช้ชื่อว่าสำนักปฏิบัติธรรมวัดนาคปรก และเบื้องหน้าของทุกคนตรงนี้นะครับคือวิหารพระเกจิผู้เป็นที่พึ่งของคนในย่านนี้ซึ่งท่านมีชื่อว่าหลวงปู่ชูคงชูนามอดีตท่านเจ้าวาดวัดนาคปรกท่านเป็นพระที่ชาวบ้านรู้จักกันดีเพราะว่าท่านเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านโชคลาภการค้าการขายอีกทั้งในกระทั่งในอดีตท่านเป็นหมอรักษาคนทั้งยาสมุนไพรรวมไปถึงยาที่เป็นพระคาถากำกับต่างๆด้วยนะครับ จริงๆแล้วมีหลายคนนะครับที่เข้ามาในวิหารหลังนี้เพียงแค่ได้มาไหว้และก็มาขอพรกับหลวงปู่ท่านเรื่องที่เลวร้ายที่มีอยู่ก็กลับกลายเป็นข่าวดีปัญหาสุขภาพที่เคยเป็นและก็รักษาอย่างยากลำบากกลับรู้สึกเบากายเบาใจหลังจากที่ได้มากราบและบอกกล่าวกับท่านนับว่าเป็นเรื่องแปลกอย่างมากเลยนะครับกับเรื่องของใครหลายๆคนที่มีโอกาสได้เข้ามาเยือนสักการะณวัดแห่งนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดูสะดุดตาอย่างมากเลยนะครับซึ่งนั่นก็คือประติมากรรมองค์พญามุจลินพญานาคผู้ปกป้ององค์พระศาสดาเป็นพญานาคผู้ที่อยู่เคียงข้างในวันที่พระองค์ผจญมารและก็ได้ตรัสรู้ธรรมในที่สุดครับ ถ้ำเบี้ยแก้นาคราช ขออนุญาตนะครับทุกคน พาเข้าชมถ้ำเบี้ยแก้ จุดแรกนะครับนี่คือพ่อปู่ฤาษีผู้ชงนาคราชนะครับจะอยู่ที่หน้าทางเข้านะฮะแล้วก็เนี่ย จะมีอักขระยันต์ด้วยนะทุกคนตามผนังถ้ำ นี่คือถ้ำจำลองนะครับแต่ว่าสิ่งที่ถูกนำมานะครับติดกับกำแพงถ้ำเนี่ย ไม่ใช่จำลองนะฮะของแท้นะฮะวัตถุมงคลทุกคน มีเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้นี่ว่ากันว่าเป็นเครื่องรางนะครับที่ป้องกันคุณไสยมนต์ดำหรือว่าเป็นการป้องกันในสิ่งที่สิ่งที่ไม่ดีนะครับนะจาก ทิศทางต่างๆจากบุคคลอื่นหรือไม่ก็จากสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันไม่ดีนะครับเบี้ยแก้ก็จะสามารถที่จะคุ้มกันได้ทุกคน อันนี้ยันเจ้าคุณยันเจ้าคุณเท่าวัดหนึ่ง อ๋อมียันของท่านเจ้าคุณของวัดหนึ่งด้วยนะฮะ มีเหรียญนาคราชนะครับนะทั้งสี่ทิศเลย หนึ่ง สอง สามและสี่ใจกลางก็คือเป็นอักขระพิเศษนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของเสริมสิริมงคลแหละนะครับทุกคน คือมีแต่สิ่งดีๆนะครับในถ้ำตรงนี้นะฮะ จะบอกว่ายันค่อนข้างเยอะนะครับนะมียันครูบาอาจารย์ นะครับที่ ท่านก็มาลงเอาไว้ให้นะครับให้ประชาชนนะฮะได้เดินทางเข้ามาในถ้ำเนี่ยลอดถ้ำนะครับรับแต่สิ่งดีๆเนาะนะครับยันมงคลต่างๆตรงนี้เป็นจุดคาถาบูชาพญานาคราชนะฮะทุกคน เหมือนกับว่าเป็น ลักษณะเหมือนเป็นก้อนหินนะครับ เป็นแล้วก็มีเครื่องประดับอะไรที่เขามามาถวายนะ มีสมบัติอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ สมบัติเยอะมากนะครับ เพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองนะฮะตรงนี้ เป็นจุดที่อยู่เดินเข้ามาในถ้ำสักนิดนึงฮะสักครู่หนึ่งก็จะมาถึง นี่นะทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ถ้ำจำลองนะฮะของวัดนาคปรกนะฮะซึ่งตัวนี้เรียกว่าเป็นถ้ำเบี้ยแก้แล้วก็จะเห็นว่าตามผนังถ้ำเนี่ยมีเบี้ยแก้นะครับนะติดอยู่เต็มโดยรอบเลยซึ่งมันเป็นของที่เป็นวัตถุมงคลเนาะนะครับของที่เอาไว้ป้องกันนะฮะป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะฮะสิ่งหรือสิ่งที่มันไม่ดีนะฮะที่จะเข้ามาสู่ตัวเรานะฮะเบี้ยแก้เนี่ยนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นเบี้ยแก้ที่ถูกปลุกเสกนะทุกคนแล้วก็ภายในถ้ำเนี่ยยังมียันต่างๆนะฮะจากพระคุณเจ้าวัดต่างๆนะครับนะจากวัดดังที่มีชื่อเสียงนะที่มีลูกศิษย์ลูกหากันนะครับตรงนี้ก็ถูกเมตตามอบไว้ให้นะครับนะถูกเขียนจานถูกจานลงบนผนังถ้ำจำลองตรงนี้ทุกคนแล้วภายในถ้ำเนี่ยก็มีเขาก็ได้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะที่เกี่ยวกับภพภูมิของพญานาคนะครับก็จะเป็นรูปหล่อของปู่ภุชงค์นาคราชนะฮะแล้วก็รวมถึง ก้อนหินพิเศษก้อนนี้นะครับนะก็ถูกตั้งไว้โดยที่มีทรัพย์สมบัติอะไรมากมายนะฮะที่เหมือนกับว่าจำลองภพของพญานาคนะว่าจริงๆแล้วธาตุแท้ของภพพญานาคเนี่ยจะมีสมบัติต่างเยอะแยะมากมายนะฮะ ถ้ำเนี่ยเขาจะเดินรอบๆไปนะครับ รอบๆไปแต่ว่ามันไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าเขาจะเป็นถ้ำที่สร้างขึ้นมาให้เราเดิน วนไปวนมา สักพักหนึ่ง มาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นเหมือนน้ำตก สุดทางเนี่ยเป็นประตูโภคทรัพย์นะฮะ ก็ทะลุมาเข้าสู่พื้นที่ของวัดนั่นแหละจริงๆก็เป็นพื้นที่วัดทั้งหมดนะฮะแต่ว่ามันเป็นถ้ำที่เชื่อมต่อมาที่ องค์พญานาคองค์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดนาคปกทุกคน
เนี่ย ในตัวเนี่ยนะ
ครับ
ยัง ยัง ยังขายได้ถุงตะกี้เนี่ยถุงเดียว
เหรอ โรตีกรอบได้ถุงเดียวเหรอ
ถุงเดียวได้ได้ห้าสิบบาท แล้วค่าบ้านมันจะมา มาถึง
ครับครับ
เลยก็อยากให้เมตตาช่วยหน่อย
แล้วแล้วทำไมถึงไปองค์นาจาได้มันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
มีที่มา
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ตั้งแต่ทรงมาประมาณนาจามาอายุก็อายุ ยี่สิบเจ็ด อะ ท่านก็มาจับแล้ว
ยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ
ยี่สิบเจ็ด จับแล้ว จับ จับก่อนคือพระแม่กวนอิมพันมือลงมา
ครั้งแรกวันแรกวันแรก
พระแม่พระแม่กวนอิมก่อนแล้วก็มานาจา
ครั้งแรกเลยรู้รู้รู้ตัวยังไงถึงเรารู้ว่าเป็นเป็นร่าง
ก็ท่านมาบอกเลยในนิมิตว่าให้ทำอย่างงี้ ๆ แล้วเดี๋ยวท่านจะมาลงมาช่วยมนุษย์
เหรอฮะเขาคุยกับเราเลยเหรอ
ใช่ ก็เนี่ย เนี่ย ที่ตำหนักสวยไหมล่ะ นี่ที่ตำหนักเลย
อ๋อเป็นตำหนักที่ว่ามี
ใช่ นี่นาจาอยู่นี่
องค์เทพองค์อะไรอ๋อครับ
ใช่ อืม
เขาก็มาสื่อสารกับเราคุย
ใช่แล้วก็ช่วยคนสำเร็จด้วย ท่านช่วยคนสำเร็จใช่
คุยรู้เรื่อง
พูดภาษา
ท่านเป็นคนจีนไหมอ่ะ
ภาษาจีนด้วย
เหรอ
ท่านพูดภาษาจีนว่าถ้าเกิดเขาฟังแล้วพูดภาษาจีนเขาฟังไม่รู้เรื่อง เขา ท่านก็จะแปลเป็นไทยให้เรา
เหรอรู้เลย
แต่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ทำบุญ
แล้วปีนี้พี่อายุเท่าไหร่ละ
โอ้โฮ เชื่อไหมเท่าไรรู้เปล่า
เท่าไหร่ละ
ห้าสิบสี่ นะ ยังไม่มีอะไรเลย
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบสี่
เมื่อก่อนเคย เคยแบบ ในลูกศิษย์ลูกหาคนเก่าๆที่เขามาน่ะเขาก็ตายไปหมดแล้วไงแต่ลูกศิษย์ใหม่เนี่ยเขายังไม่เคยรู้กัน
เหรอ อ๋อรุ่นเก่าๆอ๋อ ครับ
อย่าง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 มีแกะสามแกะเนี่ย
เออใช่
คนเดินผ่านเดินผ่านเรียกเขานะบางทีเขาก็เขาก็อยากจะซื้อแต่เขาไม่กล้าเข้ามาเข้าใจไหม
เขากลัวใช่ไหมเขาไม่รู้คืออะไร
เออเขาไม่ มีจุกมีอะไรเออแล้วตอนหลังเขาก็เลยเข้ามาซื้อเลยเขาบอก
เออ อ่าครับ
เขาเลยบอกเขาว่าเป็นร้านของนาจา
ครับ ครับนี่นี่กี่ถุงนะ
ในนี้มีอยู่แต่
ห้าสิบ
ไม่ไม่ถึงห้าสิบถุง
ไม่ถึงห้าสิบ
เพราะว่าเพราะว่ากี้นี่ขายไปถุงแล้วก็มีแค่สิบแปดถุง
อ๋อสิบแปดถุงโอเค
ใช่ช่วย
อ่านับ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 
นับก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไป
เอาไปไปซื้อหวยเหรอ
ไม่นาจาให้อยู่ให้ถูกทุกงวดเดี๋ยวผมจะให้
จริงดิ
จริง
อ่ะเดี๋ยวมาลองมาลองลองมาลอง
ไม่ชอบโกหก อันนี้ผมให้พี่นะเก็บไว้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ใช้จ่ายค่าบ้าน
และพี่เขาก็พาเรานะครับนำขนมมาถวายองค์พระพิฆเนศซึ่งพระพิฆเนศนี้นะครับถือเป็นเทพเจ้าในศาสนาฮินดูเป็นเทพแห่งปัญญาความสำเร็จคือชีวิตเรานะครับจะได้มีแต่ความสำเร็จในทุกๆเรื่องก็ถือว่าดีนะก็ใครที่มาที่วัดนาคปรกนะครับเจอพี่เชนนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนของเทพนาจานะไปอุดหนุนในเรื่องของการซื้อขนมแกได้นะครับนางน่ารักดีนะฮะต้องบอกว่าเป็นการเจอโดยบังเอิญนะทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเอ็นดูเขานะฮะตอนนี้กำลังเข้าสู่นะครับวิหารแล้วก็ด้านในมีอุโบสถนะทุกคนพุทธคีตา สองพันหกร้อย ปีพระศาสดาแต่งให้เพื่อมัดใจนาคพุทธคีตามัดใจนาคเหรอครับสวดให้นาคฟังให้ความสำเร็จในชีวิตสมหวังในคู่ครองให้มีโชคลาภร่ำรวยเสื้อผ้าอาภรณ์ก็เป็นแบบสีชมพูอมม่วงนะครับมีความมีเหลือบๆมีความเป็นมุกด้วยนะแต่ในมือนี่ถืออะไรไม่รู้นะครับเหมือนเป็นนะครับงานแกะสลักนะครับเป็นเหมือนดวงแก้วใสๆหรือเปล่านะฮะแต่ว่ามาดูใกล้ๆนี่สวยนะสวยเลยแหละทัวร์เสมือนจริงวัดนาคปรกนะครับตรงนี้ก็บอกว่ามีจุดไหว้พระเก้ามงคลสถานด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยก็คือไปขอพรหลวงพ่อนาคปกนะฮะครอบครัวสุขภาพดีการงานราบรื่นข้อที่สองก็คือขอพรกับพระนาคปกไม้ตะเคียนนะครับในเรื่องหล่อสวยรวยทรัพย์สามก็คือขอพรพ่อหมอชีวกุมารพัฒน์นะฮะให้สุขภาพแข็งแรงสี่ขอพรกับหลวงพ่อเจ้าสัวธุรกิจรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับอันดับที่ห้าคือขอพรรอยพุทธบาทให้นำพาชีวิตมั่นคงร่ำรวยหกก็คือขอพรลูกนิมิตให้ชีวิตและธุรกิจเริ่มต้นที่ดีนะฮะแล้วก็อันดับสุดท้ายคือเออไม่ใช่สิเจ็ดลอดโบสถ์พ้นทุกข์พ้นภัยนะครับหมดภัยแปดคือขอพรหลวงพ่อโตสร้างให้ล้างสิ่งมงคลและเก้าขอพรหลวงปู่ชูให้ปลอดภัยคงกระพันเขาบอกว่าเป็นทัวร์เสมือนจริงวัดนาคปรกก็มีทั้งหมดเก้าจุดด้วยกันนะครับที่มีความสำคัญของพื้นที่ตรงนี้นะทุกคนต้องบอกว่าในวิหารหลังนี้ครับมีพระพุทธรูปซ้อนกันที่มีอายุมานานนับหลายร้อยปีเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นโดยหลวงปู่ชูคงชูนามอดีตท่านเจ้าวาดวัดนาคปรกโดยท่านได้มีความตั้งใจให้ผู้คนได้เข้ามากราบสักการะมาปิดทองและมาสวดถอนสิ่งอัปมงคลถอนคำสาบานรวมถึงขออโหสิกรรมครับซึ่งต้องบอกว่านับตั้งแต่อดีตมาหากใครที่เจอเคราะห์กรรมถูกคุณไสยหรือพลังลี้ลับที่มองไม่เห็นต่างก็พากันมากราบไหว้ขอพรขอความคุ้มครองกับหลวงพ่อในวิหารหลังนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันที่วิหารหลวงพ่อนาคปรกกันนะครับ และด้านในนี้คนก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะ และต่างคนก็มากราบขอพรหลวงพ่อนาคปรกในวิหาร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ และนี่คือหลวงพ่อนาคปรกครับ เป็นพระนาคปรกแห่งเดียวที่มีองค์พระพุทธรูปเป็นปางมารวิชัย และเป็นพระนาคปรกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครครับ โดยชาวบ้านมักจะมากราบไหว้บูชาขอพร ให้ท่านปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย และอยู่ร่มเย็นเป็นสุข และที่นี่ก็มักจะมีเรื่องบอกต่อๆกันนะครับว่า ใครที่ได้เข้ามากราบสักการะขอพรแล้ว ขากลับออกมา เหมือนมีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่าง เป็นพลังงานที่อบอุ่นและปลอดภัย ติดตัวกลับออกไปทุกครั้งอีกด้วยนะ ตอนนี้ผมก็มาเดินที่รอบๆวิหารนะครับ จะมีองค์พระนาคปกนะครับ ประดิษฐานอยู่โดยรอบเลยนะฮะทุกคน ส่วนนั้นนะสวยมากทุกคนเป็นกระจกสีนะ นะครับ เขาทำเป็นแบบรูปของ พระนาคปกเนาะ แล้วก็มีองค์เทวดานะฮะมา เข้าเฝ้านะฮะมาถวายสักการะ และนี่คือพระสังกัจจายนะครับ ท่านก็ประทับอยู่ที่นาคปรกเช่นเดียวกัน ใครที่อยากจะขอโชคลาภความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่ไม่อดไม่จนนะ มาบูชาท่านแล้วก็เอามือเราไปลูบที่ในส่วนตรงท้องท่านเนาะแล้วก็กวักเข้าหาตัวเรียกทรัพย์นะฮะเหมือนกับว่าได้รับพรได้รับพลังอะไรดีๆ ให้เข้ามาสู่ชีวิตทุกคน นี่ตรงนี้มีลอดโบสถทุกคนไหว้พระนาคปกสองร้อยปีที่วัดนาคปรกกรุงเทพ นี่เขากำลังทำทำพิธีนะครับนะเพราะว่าตรงเสาเนี่ยเขาจะมีอักขระพิเศษนะครับยันนะครับ และแน่นอนครับอีกหนึ่งพิธีที่สำคัญของวัดนาคปรกแห่งนี้ก็คือ พิธีเดินลอดสวดถอนคำสาปคำสาบานใต้อุโบสถครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะมีการถอนคำสาปถอนคำสาบานที่เราเคยเอ่ยไว้แบบพลั้งพลาด แล้วก็เป็นการปลดปล่อยตนเองจากบ่วงพันธนาการแห่งกรรมอีกด้วยนะครับ อ๋อนี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะทุกคนจากพื้นพิภพ นาคาห้ามนำไปดื่มกิน เป็นที่กรวดน้ำและประพรมเป็นมงคล บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่มีรอยพุทธบาทหินศิลาดำจากประเทศอินเดีย ที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชหลังพุทธกาลราวสามร้อยปีนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้ใช้ดื่มนะครับ ก็จะเป็นการประพรมแล้วก็จะเห็นว่าก็จะมีการเติมน้ำด้วยนะครับนะ เอ่อเขาเรียกว่าเสริมบารมีกัน นะที่ตรงที่หินลักษณะเหมือนทรงกลมเนาะครึ่งวงกลมเนี่ยจะมีรอยพระพุทธบาทอยู่นะครับ แล้วก็จะมีการเอาแผ่นทองเนี่ยไปติดนะครับนะ และนี่ก็เป็นรอยพระพุทธบาทที่ถูกประทับลงบนหินศิลาดำครับ ซึ่งหินศิลาดำนี้นะครับก็เป็นการอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียครับ หลังจากทำพิธีต่างๆแล้วนะครับ ก็จะมาติดแผ่นทองที่ลูกนิมิตโบราณ หรือที่จะเรียกกันว่าลูกนิมิตเอก และตรงนี้นะครับให้เราขอพรสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะ เพื่อความสำเร็จแบบรวดเร็วครับ จะบอกว่าบรรยากาศภายในใต้อุโบสถนะครับคึกคักมากนะฮะก็จะมีการมาประกอบพิธีกรรมนะครับ มาทำบุญนะครับ แล้วก็มาขอพรนะความสิริมงคลเนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้อุโบสถเนาะนอกจากที่เรามาล้างเคราะห์ล้างกรรมล้างความอะไรก็ตามนะที่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับนะด้วยการที่ทำพิธีกรรมเฉพาะนะครับ แล้วก็เดินสามรอบแล้วก็สวดไปตั้งจิตตั้งมั่นนะทำสมาธิไปสวดจบแล้วก็มาติดแผ่นทองที่ลูกนิมิตนะครับนะแล้วก็มาที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มากราบสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับทุกคน เดินสามรอบนะครับ แต่ละรอบก็สวดไปนะครับ สวดมนต์แล้วก็นะครับกระดาษมันจะมีสอง สองหน้าเนาะอันแรกก็จะเป็นสวดนะครับสรรเสริญพระรัตนตรัยเนาะอันที่สองก็คือเหมือนเป็นการถอนคำสาปคำสาบานคำสาปแช่ง นะซึ่งเป็นพิธีพิเศษนะครับที่ด้านล่างอุโบสถนะครับ และที่อย่างหนึ่งที่ดีมากเลยก็คือตรงนี้มันมีสามสามภาษา ใช่ครับมีภาษาไทยนะฮะภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนด้วยนะ เออดีมากเลยทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศของด้านล่างอุโบสถสีขาวนะฮะอุโบสถหลวงพ่อเจ้าสัวเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ด้านบนกันนะขึ้นไปกราบสักการะพระพุทธรูปนะฮะอายุกว่าเจ็ดร้อยปีนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วพุทธรูปเก่านะฮะมีทั้งอุโบสถแล้วก็ที่วิหารด้วยนะครับแต่ที่วิหารเนี่ยจะมีนั่งบนบัลลังก์นาคปรกเนาะนะครับซึ่งเป็นความพิเศษส่วนอุโบสถเจ้าสัวเนี่ยนะครับนะเขาก็จะมาขอพรในเรื่องของการหน้าที่การงานการเงินนะครับความสำเร็จนะครับนะในชีวิตนะเพราะว่าเจ้าสัวเนี่ยเขาเป็นคนจีนนะครับนะสมัยก่อนพอวัดร้างเนี่ยที่เนี่ยเคยเกิดสงครามนะฮะเป็นพื้นที่ของเขตสงครามวัดเนี่ยก็กลายเป็นวัดร้างนะฮะแต่แต่เจ้าสัวเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์นะเขาอยากจะสร้างนะครับเพื่อเสริมบารมีนะครับนะก็ได้มาเข้ามาบูรณะพื้นที่ตรงนี้เป็นวัดโดยที่สร้างอุโบสถก่อนนะครับทำให้อุโบสถหลังนี้นะครับนะจะมีความเป็นแบบไทยผสมจีนนะโดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังเนาะจะเป็นแบบตารางเหมือนแบบตารางแบบศิลปะจีนอ่ะแล้วก็จะมีนะฮะวัตถุมงคลนะครับนะซึ่งเป็นเหมือนของศิลปะของนิกายมหายานนะทุกคน ย้อนกลับไปในอดีตนะครับวัดแห่งนี้ก็เคยเจริญรุ่งเรืองครับเป็นวัดที่ชุมชนร่วมกันสร้างมานะแต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปร่วมกับเหตุการณ์ไม่สงบของสงครามใหญ่ทำให้อุโบสถเดิมนะครับมีการชำรุดทรุดโทรมจนได้รับการบูรณะจากคหบดีผู้มั่งคั่งในสมัยรัชกาลที่สามซึ่งท่านก็คือเจ้าสัวพุกแซ่ตันพ่อค้าคหบดีชาวจีนที่ร่ำรวยและก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ได้ถวายทรัพย์รวมถึงแรงกายมาสร้างและบูรณะอุโบสถหลังนี้และที่สำคัญครับภายในอุโบสถนี้มีพระพุทธรูปที่งดงามและเก่าแก่ซึ่งท่านก็คือหลวงพ่อเจ้าสัวตัวแทนแห่งความมั่งคั่งนั่นเองครับ และสุดท้ายของการเดินทางมายังวัดนาคปรกแห่งนี้นะครับที่คุณไม่ควรพลาดเลยก็คือการขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่หลายท่านก็ได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อใดที่มาไหว้ท่านเหมือนได้ขับไล่สิ่งอัปมงคลให้ไกลออกไปจากชีวิตและที่สำคัญที่สุดเลยนะคือการได้เบิกทรัพย์สมบัติไม่ว่าจากความสำเร็จด้านเงินทองหรือการงานเราก็จะได้มาแบบราบรื่นอีกด้วยครับ นี่คือเป็นชั้นล่างนะครับด้านบนเนี่ยเป็น นะครับไปไหว้หลวงปู่มาแล้วเนาะอันนี้อยู่ด้านล่างเนาะ นะฮะ ว่าขณะยืนรับแผ่บารมีให้ภาวนาหัวใจพระคาถาว่าจิเจโรนินะครับและเงยหน้าขึ้นอธิษฐานขอวอนให้หลุดพ้นจากทุกภัยโรคภัยทั้งหลายและตรงห้องนี้นะครับนะเพดานเนี่ยเต็มไปด้วยเหล่ายันต่างๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมียันอะไรบ้างเนาะแต่ทุกยันเนี่ยนะครับให้ผลดีกับชีวิตแน่นอนนะครับนะดูดิ เต็มไปหมดเลยเนี่ยทุกคนนะ สำหรับวันนี้นะครับนะการพาเพื่อนนะมาเยี่ยมชมวัดนาคปรกนะครับในเขตภาษีเจริญก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะใครที่สนใจอยากจะเดินทางมาทำกิจกรรมดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาไหว้พระนะครับนะมาทำบุญนะโดยเฉพาะตอนนี้จะมีการสร้างพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้วยกันนะครับนะตรงนี้กำลังรอท่านอยู่นะครับท่านใดสนใจมาร่วมบุญนะครับเพื่อความสิริมงคลก็เดินทางไปได้เลยนะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปหน้านะฮะจะพาเพื่อนไปที่ไหนยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่ผมจะได้เอาสถานที่ที่สำคัญ unseen ที่น่าไปไหว้พระทำบุญและได้พาเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ